ครับสวัสดีครับมาพบกับทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบส่วนตัวในรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 คู่มวยก็มีดังนี้ คู่แรกนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าก่อเต่าเพชรสมนึก จะพบกับเพชรสังวานสกาแฟมวยไทย ในพิกัด 114 ปอนด์มวยคู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 รอบ 8 คนสุดท้าย ฟอร์มหลังของเจ้าแดงก่อเต่าเพชรสมนึกก็มีชนะคะแนนเจ้าเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติแพ้คะแนนเจ้าเพชรสังวานสกาแฟมวยไทยคู่ชกในวันนี้และครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเจ้าเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน ส่วนฟอร์มหลังของเพชรสังวานสกาแฟมวยไทยมุมน้ำเงินก็มีชนะคะแนนเจ้าเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติชนะคะแนนเจ้าก่อเต่าเพชรสมนึกคู่ชกในวันนี้ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนเจ้าฉลามดำนายกเอท่าสาลา นอกรอบ มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นทางฝ่ายเจ้าเพชรสังวานสกาแฟมวยไทยเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมาได้เจอกันวันนี้ยังมองว่าเจ้าเพชรสังวานสกาแฟมวยไทยนี้น่าจะใช้ลูกหมัดลูกศอกลูกเข่าปั้มตีเข่าแหลมแทงเก็บเข่าบู๊ดุดันน่าจะ ใช้ลูกบู๊ลูกสู้เดินบทเบียดปั้มตีเอาชนะเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกที่ดูว่าเป็นมวยมีจังหวะตีต่อยมีหมัดมีศอกเข่าปั้มตีแต่ยังดูว่าด้วยรูปร่างที่เล็ก และไปๆก็มียุบมีย่นจึงให้เจ้าเพชรสังวานสกาแฟมวยไทยน่าจะย้ำแค้นเอาชนะได้อีกครั้ง คู่ที่ 2 ของรายการยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 รอบ 8 คนสุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเดชภาคินกำนันจีรวัฒน์จะพบกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีในพิกัด 114 ปอนด์ ฟอร์มหลังของเจ้าเดชภาคินกำนันจีรวัฒน์ฝ่ายแดงก็มี ชนะนอกยกที่ 4 เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ชนะคะแนนเจ้าขุนศึกสเดชพันธ์และครั้งสุดท้ายเอาชนะเจ้าขุนศึกสเดชพันธ์ได้อีกครั้งส่วนฟอร์มหลังของเจ้าวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีก็มี ชนะคะแนนเจ้าไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนชนะคะแนนพจน์เพชรมงคลสวนหลวงลดยกและครั้งสุดท้ายแพ้นอกยกที่ 4 ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์มวยคู่นี้ดูว่าเจ้าเดชภาคินศิษย์กำนันจีรวัฒน์นี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธที่หลากหลายจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าคอยเก็บคอยกันคอยโต้น่าจะเอาชนะเจ้าวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือจังหวะเตะต่อยอาวุธครบเครื่องเข่าปั้มตีแต่ดูว่าความเป็นมวยจะน้อยกว่า มวยจิตหัวใจนี้ไม่เท่าไหร่จึงให้เจ้าเดชภาคิน กำนันจีรัตน์น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่ 3 ของรายการรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์จะพบกับเจ้าโฟกัสแอดสันปอตองหรือเจ้าโฟกัสรักชาติ ในพิกัด 128 ปอนด์ ฟอร์มหลังของเจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์ฝ่ายแดงก็มีแพ้คะแนนเจ้ากาก้าแปะมีนบุรีชนะคะแนนเจ้าตวงทรัพย์สสารชีพและครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเจ้าราชศักดิ์ทีเด็ด 99 ส่วนฟอร์มหลังของฝ่ายน้ำเงินเจ้าโฟกัสแอดสันปะตองก็มีชนะนอกยกที่ 3 ยอดเพชร ชนะคะแนนเจ้ามังกรทองสิทธินายกทวีปพงศ์และครั้งสุดท้าย ชนะนอกเจ้าพลังบุญหมวดดับ ลำปาง มวยคู่นี้ ยังดูว่าเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นี้น่าจะใช้ลูกอาวุธที่หลากหลายลูกบูลูกสู้ เดินบทเบียดมีหมัดมีศอกเข่าปั้มตีอาวุธหลากหลาย ถึงแม้จะออกลูกมั่วแต่เป็นมวยที่ขยันน่าจะเดินบทเบียดปั้มตีเอาชนะเจ้าโฟกัสแอดสันป่าตองที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง มีศอกเป็นอาวุธหนักแรงนับน็อกได้ เป็นจำมวยจังหวะฝีมือคอยเก็บคอยกันคอยโต้แต่เป็นมวยที่ไม่ชอบมวยเข่าเท่าไหร่ จึงให้เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์น่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีเอาชนะได้ มาถึงคู่ที่ 4 คู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้าแดงรณชัยต่อรามอินทราจะพบกับคมเพชรโชติบางแสนหรือคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือจะชกกันในพิกัด 127 ปอนด์ฟอร์มหลังของเจ้ารณชัยต่อรามอินทราก็มีแพ้คะแนนเจ้าพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแพ้คะแนนสมิงดำชออาจารบูลและครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเจ้าคมเพชรโชติบางแสนคู่ชกในวันนี้ส่วนฟอร์มหลังของเจ้าคมเพชรโชติบางแสนก็มีชนะคะแนนเจ้าเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงแพ้คะแนนเจ้ารณชัยต่อรามอินทราคู่ชกในวันนี้และครั้งสุดท้าย เอาชนะคะแนนเจ้าสมิงดำชออาจารบูล มวยคู่นี้เคยต่อยมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นทางฝ่ายรณชัยต่อรามอินทรานี้เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมาได้เจอกันวันนี้ยังมองว่าเจ้ารณชัยต่อรามอินทรานี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่องจังหวะเตะต่อย จังหวะเข่าดันหน้าดันแทงจังหวะเข่าค้ำคาคอยเก็บคอยกันคอยโต้น่าจะเอาชนะเจ้า คมเพชรโชติบางแสนที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายจังหวะตีต่อยเข่าปั้มตีมีหมัดมีศอก จังหวะเตะหนักแรงแต่ยังดูว่าด้วยทรงมวยวันนี้น่าจะได้เดินเข้าน่าจะเข้าทางเจ้ากับ เข้าทางให้กับเจ้ารณชัยต่อรามอินทราจึงให้เจ้ารณชัยต่อรามอินทรานี้น่าจะใช้ลูกจังหวะคอยฝีมือคอยเก็บคอยกันคอยโต้เอาชนะได้มวยชอบ 80% เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์และมวยชอบ 90% เพชรสังวานสกาแฟมวยไทยคู่ที่ 1